สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
มาพบกับการรีวิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาใจสายยีนกันบ้างเนาะวันนี้มาเปิดงานเดทยีนค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับรหัสนี้เลยค่ะ KR 008J ย้ำรหัสอีกครั้งนะคะว่า
Korea นะคะ
KR 008J ตัวนี้เป็นงานนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะจ๊ะ ป้าย KR น้ำหนัก 100 กิโลค่ะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่ามันจะเป็นงานออกประมาณไหนเนาะ
มาตัวแรกนี้เป็นเดรสตัวยาวเลย
ตัวนี้นะคะเป็นงานเดรสยีนนะลูกค้าปนมาเลยจ้ะทั้งสั้นและยาว
นี
ปนมาเลยทั้งสั้นและยาว
่
มีทั้งเป็นแบบเอี้ยมนะคะ สายเดี่ยวหรือว่าจะเป็นเดรสแขนสั้นแขนยาวนะคะ เป็นงานผ้ายีนล้วนทั้งกระสอบนะ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ก็คือเป็นงานทั้งสีเข้มและก็สีฟอกเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะนี่
มากน้อยก็แล้วแต่กระสอบได้สีแบบไหนนะ แต่โดยรวมค่ะคุณลูกค้าขาสวยเท่และก็ทำกำไรได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ ราคาและก็จำนวนตัวประมาณการแอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปนะ ใครมองหางานเดทยีนอยู่นะคะ จัดได้เลยอู้สีนี้สวยมาก
ไฟลอฟด้วยนะคะ
เป็นแบบแนวเลื่อมๆหรือว่าตัวที่น้องแนนถือก็แซบเด้อเป็นสายเดี่ยวยีนนะแม่นะ
นี่ สายเดี่ยวยีนเว้าข้าง
พอข้าง ตัวนี้งานนำเข้าจากเกาหลีค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าแฟชั่นนะลูกค้า มันจะจัดจ้านประมาณไหนนะของเกรซ
แบรนด์ก็จะเจอแบรนด์ดังๆเลย
คละไซส์ปนแบรนด์คละแบบคละทรงกันไปเลยนะคะ
ไซส์ใหญ่เลย
น้ำหนัก 100 กิโลค่ะ สีเข้มสีเฟดสีฟอกนะคะ กระดุมไม้นะคะ รวมมาให้หมดเลย ทรงเอี้ยมนะคะ ทรงแขนกุดแขนยาว ทรงสายเดี่ยวนะคะ จะเป็นเรียบร้อยหรือเป็นแบบว่าแซบแซบเซ็กซี่นะคะ ก็คละปนมาให้นะคะ
นี่ตัวนี้เป็นปาดไหล่
ใครสนใจนะลูกค้านะจัดรหัสนี้ได้เลยค่ะ KR 008J นะคะสำหรับงานเย่สเดทยีนนะคะ
นี
แล้วบอกก่อนว่างานนี้นะคะสำหรับล็อตแรกนะ มีมาแค่1กระสอบเท่านั้นนะคะ ใครสนใจ
เยอะมากค่ะหนึ่งกระสอบ
เยอะมาก 1 กระสอบเท่านั้นใครสนใจก็สามารถ CF มาได้เลยนะคะ แจ้งแอดมินหลังบ้านได้เลยว่ารับ KR 008J งานเดรสยีนนะคะ ราคากับรายละเอียด แอดมินปักหมุดไว้ให้ด้านบนคลิปอุ้ยตัวนี้เป็นลูกไม้เด้อแม่
คือดื้อ
นะดูดีนะ number one นะ
นี่
อ่ะ
number one มีสี
ใครนะคะสนใจนะลูกค้าจัดเลยจริงๆ
ด้วย
มันสวยจริงๆ คุณลูกค้า แล้วงานเดรสยีนนะบอกเลยว่า
ซาร่า
อุ้ยของซาร่าด้วย
สวยมากปักอาร์มน่ารักนี่
บอกเลยว่างานเดรสนะคะ ยิ่งถ้าเป็นงานเดรสยีนนะ ตัวนี้จับทำกำไรได้สบายๆเลยค่ะ อุ้ยเหมือนแอบเห็นป้ายห้อยมาในกองเลย แล้วก็มันจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต่างจากญี่ปุ่นนะ เพราะว่างานตัวนี้มันจะแบบเหมือนคะผสมมาให้หมดเลยลูกค้า แล้วก็ไซส์นะคะ เหมือนที่แจ้งไปไซส์เขาก็จะขยับไซส์ขึ้นมานิดหน่อยนะ แล้วก็แฟชั่นนะลูกค้ามันค่อนข้างที่จะแซ่บกว่าญี่ปุ่น แฟชั่นค่อนข้างที่จะแซ่บกว่า ถ้าชอบเรียบร้อยหรือว่าเดรสยีนแบบวินเทจ basic basic แนะนำให้เอางานญี่ปุ่น
จ้ะ
แต่ถ้าชอบงานแฟชั่นเลยนะคะ เปิดมาคือแซ่บสวยปังนะคะ ก็แนะนำให้เล่นงานเกาหลีนะลูกค้า เปิดเกาหลีที่ไหนไม่ปังลองเอา KR ไปเปิดลูกค้า โดยเฉพาะรหัสนี้นะคะ 008J นะจ๊ะ งานเดรสยีนรับประกันเลยความปังนะลูกค้า
สายเดี่ยวก็มีเนี่ยอุ้ยน่ารักเนาะ
โหสวยนะ ถ้ายิ่งเป็นพวกแบบว่าสายเดี่ยวอะค่ะ
มีทั้งสายเดี่ยวทั้งอะไร
สายเดี่ยวนะ มันจะสวยมากลูกค้า มันจะเป็นทรงดีมาก แล้วมันก็จะคะปนมาให้นะ ไซส์ตัวนี้เขาก็จะขยับขึ้นมาเหมือนตัวที่น้องแนนจับก็จะไซส์ใหญ่นะ
นี่ไซส์ใหญ่เลย
ไซส์มันจะใหญ่กว่าญี่ปุ่นหน่อยนะคะ ไซส์เขาจะเพิ่มไซส์ใหญ่มาให้มากกว่าญี่ปุ่นหน่อย แต่ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาเปิดงานญี่ปุ่นแล้วเขาชอบ ก็แนะนำให้เล่นงานญี่ปุ่น แต่ถ้าชอบงานเกาหลีก็จัดป้ายนี้ได้เลย เพราะว่าโรงงานนี้นะ ป้ายนี้นะลูกค้ามันดังที่สุดในประเทศเกาหลีนะ บอกเลยว่า ดังที่สุดใน มันเรียกว่ายกแฟชั่นแถวกังนัมมาเลย
นี่
มันเรียกได้ว่ายกแฟชั่นแถวกังนัมเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะมาจากกังนัมนะลูกค้า กังนัมคือย่านแบบย่านคนรวย
import ย่านเศรษฐกิจย่านชื่อดังของเกาหลีเลย
ย่านคนรวย ย่าน ชื่อดังย่านคนรวยในเกาหลีนะ ตัวนี้มันจะเป็นงานแบบแฟชั่นแถวกังนัมนะ เพราะฉะนั้นผ้ามันจะค่อนข้างไม่ช้ำนะลูกค้า ค่อนข้างที่จะไม่ช้ำถ้าเทียบกับงานมือสองอื่นๆนะคะหรือว่าเทียบกับงานมือสองเกาหลีอื่นๆนะ
และแฟชั่นดี นี่
ตัวนี้ผ้าดีไม่ช้ำ ผ้าสวย แต่ว่าตำหนิขาดเสียซักซ่อมเปื้อนดำ
อาจมีบ้าง
อาจจะมีมาบ้างไหม อาจจะมีมาบ้าง อุ้ยกระดุมมุกด้วูย
ดุมหม
แล้วก็ตัวต่อไปทอมมี่ ข้อด้อยข้อได้เปรียบนะลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าแบรนด์อาจจะไม่ได้ออกพร่ำเพรื่อเพราะว่าจะเน้นไปทางคือถ้าแบรนด์ก็แบรนด์แบบว่า high-end เลย
จ้ะ
แบรนด์ส่วนใหญ่ก็จะออกเป็น high-end เลย แต่ถ้าแบรนด์แบบว่ายืนห้าง Uniqlo H&M ก็อาจจะพอมีให้ลุ้นบ้างนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เกาหลีเขาจะออกไปทางแบบแบรนด์ก็คือแบรนด์ดังเลย แต่ว่าถ้าเทียบดีไซน์ลูกค้าตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะแฟชั่นมากกว่า เหมือนที่แจ้งไปนะ ถ้าชอบแบบว่าเปรี้ยวๆแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย แฟชั่น detail เยอะเนี่ย อย่างตัวเนี้ยเหมือนธรรมดานะ มีช่องมีเชือก
มีเชือกด้านหลัง
ก็แนะนำให้เล่นงานเกาหลีเลยจ้ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะลูกค้า
ไม่เน้นแบรนด์เน้นแบบงานนี้
เน้นแบบก็เอาเกาหลีเลยลูกค้า แล้วงานมันใหม่มาก งานมันใหม่มาก ตัวนี้เอาไปรีดนะลูกค้าขึ้นไม้ขึ้นหุ่น
นี่
หรือว่าใส่ถุงแก้วแพ็คส่งลูกค้าได้เลยนะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลย
อู้สายเดี่ยว
KR 008J นะ งานเดรสยีน 100 กิโลนำเข้าจากประเทศเกาหลีจ้า
อุ้ยดูสาย <laughs> สายสปอร์ต
สายสวยนะ เมื่อกี้เห็นมีสีดำสีขาว
แฟร์มาก นี่
นะคะ ตัวนี้มันจะออกเหมือน ทรงแบบพวกเอี้ยมไม่ค่อยเยอะนะ
จ้ะ
ทรงเอี้ยมไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าทรงแบบว่าเดทแบบสายเดี่ยวแขนกุด
เด ขอโกยนะจ๊ะโดยปกติแล้วแฟชั่นของเกาหลีเขามักจะชอบใส่สองชิ้นเป็นอารมณ์แบบเสื้อด้านในแล้วก็ทับด้วยเอียมยีนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ มีคลุมมีทับอะไรอย่างเงี้ยใช่อุ้ยตัวนี้ก็สวยนะที่แนนถือ ก็คือมันเป็นโค้ทแบบ
โค้ทยีนยาว
โค้ทเดทเลยอ่ะเดทโค้ทแบบ
นี
ยีน่เลยนะคะ ตัวนี้มันก็จะรวมผ้านะคะ คุณลูกค้าค่ะรวมผ้ายีนทั้งยีนแบบผ้ายีนหนาหรือก็ยีนบางเนาะมันก็จะคะมาให้หมดเลยนะคะ
ยีนบาง
ใครสนใจหรือว่ามองหางานเดทปกติอาจจะซื้อของ ญี่ปุ่น US อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ ลองงานเกาหลีดูลูกค้าแล้วจะไม่ผิดหวังนะ
กระดุมมุก
โรงงานนี้บอกเลยว่าป้ายนี้นะ KR ลูกค้าเขา
ฉ่ำมาก
เรียกว่าอะไรอะโรงงานนี่คือแย่งกันเลยนะ โกดังนี่คือแย่งกันเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ป้ายนี้ยังไม่ค่อยมีในไทยนะ ใครสนใจจัดงานนี้นะ ก็จัดได้เลยนะคะสำหรับ KR 008J นะ งานเดทยีน 100 กิโลนะคะ ราคากับรายละเอียดอื่นๆ เช่นเพิ่มเติม เช่นจำนวนตัวเฉลี่ยประมาณการนะคะ เดี๋ยวแอดมินขึ้นมาให้ด้านบนคลิปลูกค้าคนไหนสนใจนะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ จนกว่าจะพอใจแล้วค่อยสั่งซื้อสินค้านะคะ จะได้สินค้าตรงกับความต้องการของตัวเองด้วยเนาะนี่คอโคได เดี๋ยวลองรื้อท้ายๆมาให้ดูหน่อยจ้า
ได้เลยจ้าโอ้โหหนักมากนะอัดมาแน่นๆเลยอ่ะ
โอ้โห อัดมาแน่นมากใช่ค่ะ
อันนี้อ่านมาแน่นเลยใช่ไหม
ผ้าบางผ้าหนาปนกันมา
โหแล้วมันได้สีหลากหลายมากเลยนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นนะว่ามันจะได้ทั้งแบบว่า
สีเข้มสีอ่อนเลย
สีเข้มสีอ่อนแบบสีเฟดเนี่ยที่แนนถือก็คือเข้มเลย
อืม
ถ้าที่พลอยถือก็จะเป็นแบบยีนฟอกอ่อน
สีซีดเลย
ยีนฟอกอ่อนนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าสีบลูสีนู่นนี่นั่นคือแบบมันจะค้ามาให้หมดเลยค่ะ ลูกค้าแล้วมันก็จะเป็นงานเดททั้งกระสอบเลยนะ แล้วมันจะได้แบบหลากหลายทรง ใครที่เป็นสายยีนนะคะ ก็จัดงานตัวนี้เนี่ยเป็นงานที่อีกหนึ่งงานที่แนะนำเลยค่ะสำหรับงาน KR 008J นะนี
น่ารักมาก
่อุ้ยมีเอลโมมาด้วย แบวๆอ่ะ
งานปากงานแต่ง
เฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยลูกค้า
อันนี้ด้านหน้าไหมอันนี้ด้านหน้าเนาะ
นี่แบบเหมือนเป็นไอเดียได้เลยนะลูกค้าเอาไปแต่งเพิ่มเนี่ยเหมือนตัวนี้ได้เลย
ใช่เอาไปแต่งลงตัวปักลูกค้า ลงตัวปักตัวปักตัวหนึ่งซื้อแบบว่าทีละเยอะๆมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
20-30 บาทเองอ่ะ
ลงตัวปักนะ ใครมีเวลาว่างก็ลองแบบว่า DIY ดูมันจะเพิ่มกำไรได้นะลูกค้า
เนี่ย พื้นๆแบบเนี้ยก็ใส่แต่งคอก็ได้
ใช่ หรือว่าเอาลูกมงลูกไม้มาเย็บนะกรีดองกรีดเอวอะไรอย่างเงี้ย โชว์องโชว์เอวมันก็แบบว่าเป็นแบบไอเดียได้นะลูกค้ามันก็จะเพิ่มกำไร
เพิ่ม กำไรไปได้อีก
ใช่ เพิ่มกำไรเพิ่มมูลค่าไปเลยนะคะ ตัวนี้มันขายได้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าขา ตัวใครที่ไม่ถนัดไลฟ์สดนะ ก็ถ่ายรูปลงก็ได้ ใส่แบบหุ่นกับหุ่นแม่ค้าเลย
อ่า
ถ่ายรูปลงหรือว่าใครมีช่องทางตลาดขึ้นห้างอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถลงได้เลยนะคะ
ใช่
หรือว่าจะเอาไปรีแพ็คนะ หรือจะเอาไปขายแบบว่าเขาเรียกได้ว่าแบ่งกิโลขายก็ได้นะ
นี่
ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะสำหรับงานตัวนี้เลยจ้ะ งานนำเข้าจากเกาหลีนะคะ KR 008J งานเดรสยีนน้ำหนัก 100 กิโลนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินและทีมงานนะลูกค้าจ๋ารีวิวกันคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยจ้ะ ฝากงานตัวนี้ด้วยจ้ะ KR008J เดรสยีนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ